วิธีหาค่าเงินเฟ้อก่อนตัดสินใจลงทุนทุกอย่างนะครับ ไม่เป็นหุ้นฝากเงินหรือซื้อพันธบัตรนะครับ เพราะถ้าคุณไม่รู้เงินเฟ้อนะครับ ค่าเงินคุณมันจะเสื่อมค่าลงนะครับ วันนี้ผมสอนคุณคร่าวๆนะครับอ่ะสิ่งที่คุณต้องเอามาคำนวณก็คือเงินดอลลาร์นะครับ นั่นคือ ยู เอส ดี นะครับ โดยการที่คุณเอาค่าเงินดอลลาร์ที่มันแข็งค่าที่สุดนะครับ ของปีแล้ว มันแข็งค่าเท่าไหร่อ่ะนี่ผมยกตัวอย่างนะครับ ปีแล้วสองสามสามห้าอ่านี่ยกตัวอย่างนะครับ ปีนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับสองสี่สามเจ็ดนะครับ คุณมาใช้สูตรนี้นะครับ โดยการเอาปีนี้สามเจ็ดลบสามห้าหารด้วยสามห้าแล้วคูณด้วยร้อยคุณจะทราบค่าเงินเฟ้อได้เลยนะครับ อันนี้ผมคำนวณมาละ อันนี้คือการสมมุตินะครับ ตัวเลขมา ห้าจุดเจ็ด นี่ค่าเงินเฟ้อนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณเห็นละ โอ้เงินเฟ้อมันสูง เวลาคุณไปลงทุนผลตอบแทนอะไรก็ตาม ไม่เป็นแลกเปลี่ยนหุ้นอะไรทั้งหลายทั้งปวง ได้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณขาดทุนครับ เกือบสามบาท หรือแลกเปลี่ยน คุณจะเล่นสกุลไหนอะไรทั้งหลายทั้งปวง ถ้าคุณรู้ค่าเงินเฟ้อ คุณก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้แล้วว่า คนลงไหม ไม่ลงไหมนะครับ ลองไปใช้ดูครับ สวัสดีครับ